โอเค โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา <laughs> รีวิวรหัส ไอ ของโคจินะครับ ของโคจิ ของ KojiZ นะครับหรือน้องปายนะ ID ป้าย L ของแกเนาะของน้องแกนะ ก็ <laughs> คือแบบ <laughs> เขินว่า ID แบบฟูๆอย่างเงี้ยอ่ะ อย่างแรกเดี๋ยวโอ้ยมันรู้สึกแบบทีมฟูอย่างนี้แบบมันไม่ชินอ่ะ <laughs> ไม่ชินจริงครับไม่ชินจริงเพราะทีมผมไม่ได้ฟูไงโอเคเดี๋ยวมาดูเกียร์กันดีกว่านะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเก็บตากี่ชิ้นเนาะ โอ้นี่ นี่ค่าทองด้วยว่า โอ้อาวุธก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ โอเคมาดูกันดีกว่าเก็บตากี่ชิ้นนะ หนึ่ง สอง สี่ มี4ชิ้นเนาะ ก็จะมีเป็นดาบปลุกพลังนะครับ แล้วก็ รองเท้าลิเวนา เกียร์ฟรีใช่ไหม <laughs> แต่เกียร์ฟรีเป็นเกียร์ฟรีที่ดีนะผมก็ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะ ที่นี่อะไรวะเนี่ย ใช้ skill เฮ้ย ทำไมค่ามันต่ำตีเรดินอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ รู้สึกอ๋อเกียร์นี้ ทีมนี้เกียร์ไม่ฟูเนี่ย แต่ผมอยากได้เกียร์เนี่ยอยากให้เกียร์เซตจันทรามาผมอยากเปิดอ่ะ ไอ้นี่ พลังชีวิตหลบ skill ระยะโจมตี โอ้ อุ้ยโหด โหดอยู่เกียร์แต่เกียร์ผมรู้สึกมันไม่แน่นเท่าไหร่นะแต่ ตัว Ranger แบบหน้าหลักนี่โอ้โหดูดีมาก ดูดีแบบดูดีสุดๆไปเลยอ่ะ <laughs> เอามาที่ Ranger ต่อนะครับโอเคอันนี้ผมเพิ่งเข้าดีเลยเนี่ย ดูยังไงเอาอันนี้มาก่อนแล้วกัน hyper โอเคผมจะค่อยๆพูดแต่ละตำแหน่งไปเนาะแต่ไม่ใช่แต่ละตำแหน่งแต่ละตัวก็มีโรนโจโมริยะดุริยาง เซลลี่การบินนะครับเซลลี่ หัวจระเข้มูลไอฮอกกี้แล้วก็เซลลี่เด็กอนุบาลแล้วก็ ไอโบบิน แล้วก็เจมส์บวก12แล้วอ้าวบวก12แล้วเนี่ย บวก12แล้ว ตอนนี้บวก3โอ้ย เสียดายนี่เสียดายกบตัวนี้มากอ่ะ ถ้ามาบวกนี้เป็น15โอ้เก็บแป๊บเดียว แล้วก็มีเรียวแม็ก ทำไมทีมมันโหดจังวะเนี่ย ไทกะนะครับ โจ แล้วก็ซีโร่ ก็ประมาณนี้เนาะข้างหลังก็ พวกอันนี้มีอะไรธาตุไม้มีอะไรไหม มีเอล เกตไอโม่บิน2ตัว โอ้ผมอยากได้ว่ะ มีอะไรอีกชีออนตัวแจก อันนี้ก็ตัวแจกเนาะ โอ้แกสะสมตัวเยอะว่ะ ผมย่อยทิ้งหมดแล้วเนี่ย มาดูต่อทอดน้ำก็มีนักบวชหญิง ไอ้น้องปลายแกอวย ตามแกโอ้โหผมอยากได้นักบวชหญิงมากเลยอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวอะไรที่น่าสนใจนะผมจะพูดตัวใส่นะ แต่โอ้จระเข้2ตัว <laughs> มีอะไรเยอะแยะครับนี่ เอ้ยทีก้า ตัวอ่อนใช่ปะเนี่ย มีตัวอะไรอีกครับน้ำน่าสนใจนะ เหมือนจะหมดโอ้ดาวินชี ทำไมมาดูบวกสเปะสปะจังวะเนี่ย มาธาตุไฟธาตุไฟตัวจริงๆเห็นละซากุระ1ตัวละ ในเลื่อนหาใหญ่เนาะ ซากุระรีวายนะครับ มาไปอ้าว โอ้ย ถ้าฟันบาไปอีกตัวนี่ ตรงตำแหน่งไหนวะเนี่ยตัดแรกโหดๆไปเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มีอะไรอีกไหม กิววอ วอเทมเพลตเนาะ เทมเพลต อันนี้กิววอมีอะไรให้ตีไหมมี ใส่เลยละกัน ผมตีไปยังวะไอดีผมอะ หมายถึงไอดีตัวเองนะตีไปยังวะเนี่ย ตีใครดี เดี๋ยวค่อยมาตีดีกว่ามาดูห้องทดลอง ก็อัพไป20 20เนาะ กระดาน ดวงดีครับเล่นไปเลย เดี๋ยวผมเล่นแค่รอบเดียวแหละโอเคดูละไม่โดนโดนไปดีละ จะด่าปะเนี่ย <laughs> มาตีกิววอล สัก ครั้ง มันดีไหมเนี่ย จัดทีมยังไงจัดทีมยัง โอเคไม่ตี ถ้าจัดผมจะตีเว้ยแต่อันนี้มันยังไม่จัดผมก็ไม่รู้จะ จัดยังไงไง ผมก็ไม่อยาก มาจัดทีมไม่รู้ว่าไอ้ปลายเคสเล่นยังไงไง มาตีพีพีดีกว่า โอ้ตีไปแล้วอ๋อไม่เหลือขนให้ไว้นี่หว่าโอ้จบแล้ว โอ้ขนรอบเดียวเอาไปตีรอบเดียวแล้วกันนะแล้วก็ไปตีกิวแทนนะโอเค <laughs> โอ้ เอ้าผมยังไม่ให้ดูนี่โอ้สเปซสปาอุ้ย99ส่วนแร่อัพเต็มเนาะ นี่ก็60 50ไอดีฟูเกิน มาผมจะรู้กันว่าตีทีมไหน ทีมนี้เลยไหม เอโวบินแม็ก ไม่เอาเดี๋ยวอะ ไปแป๊บนึง โอ้ย โอ้ตัวบินเยอะ <laughs> เยอะชิบหายเลยตัวบินเยอะจังวะ โอ้ยทีมนี้สู้ได้ปะตีเลยละกัน ทีมแรก โอเคไป จะทีคิววอแทนแล้วกัน ทำไมดูยางเละเละจังวะเนี่ย ไม่ได้ใส่รองเท้ามั้งไม่ได้ดูเหมือนกัน ผมก็รีวิวไม่ครบนะ ไม่ทำไมปรับใหม่รู้สึกลื่นขึ้นวะ รู้สึกลื่นขึ้นมาก แล้วหนึ่งอัดคลิปยัง อัดอยู่โอเค โอเคผมใช้ไอเทมนะ คือผมไม่รู้ว่าทีม มันไม่ใช่ทีมผมไงผมไม่รู้ว่าเล่นจังหวะไง โอ้ยตึงตึงตึงเฉยอ่ะชิบหายละไม่เล่นแพ้วะเนี่ย นี่พัดมาพัดกลับ มาเล่นแพ้ปะวะเนี่ย โดนตัดแหล่เออว่ะลืมเลย โดนตัดแหล่เว้ย อ๋อลืมไปมันไม่มีเจ็ตแสงโอ้ว่าอยู่ คือทีมผมมันมีเจ็ตแสงไงผมก็แบบ <laughs> กดแล้วเล่นไปไง ลืมแต่โอเคชนะอยู่ ชนะอยู่ชนะอยู่ ตัดไป2ตัวหมดเลยเนี่ย ซากุระนี่เจ๋งมากตัวโอ้3ตัวที่ว่า ซากุระรีวายแล้วก็โดนันโจ3ตัว ทีมนี้ทีมมาสเตอร์ป่ะ ทีมมาสเตอร์ ตีชนะรัวๆเลยเว้ย เอ้า แก้แค้นเลยล่ะโอ้ยโทษที แต่วันนั้นโดนโปรตี อ่ะจริงด้วยเอ้า <laughs> โอ้โคจิโดนโปรตีครับโคจิโดนโปรตี โอเค เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ รีวิวไอดีมันก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ ก็เกียร์มันก็ เกียร์ก็ประมาณนี้อ่ะ นี่ประมาณนี้ รถแรกจุดเดียวผมว่าอยู่ทำไมมันน้อย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย